สวัสดีครับ วันนี้ถือโอกาสมาแนะนำโบรกเกอร์ในการเทรดหุ้นไทย หรือ Set Index Thailand นั่นเองนะครับ ก็เป็นบริษัทหลักทรัพย์ FinansiaSyrus ต้องบอกก่อนว่าตรงนี้เขาไม่ได้จ้างให้ผมมารีวิวนะครับ หรือว่าไม่มีใครจ้างให้มารีวิว เพียงแต่ว่าผมได้ทดลองใช้บริการแล้วรู้สึกชื่นชอบ จึงมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับ จุดเด่นของโบรกนี้ ก็คือมีแอป Finansia Hero ซึ่งเดี๋ยวผมจะแนะนำตอนท้ายๆคลิปนะครับ และก็ข้อดีอีกข้อหนึ่งคือในการเปิดพอร์ตกับโบรกเนี่ย เป็นอะไรที่รวดเร็วแล้วก็สะดวกมากๆเลยครับ ก่อนอื่นเราต้องมาคลิกที่เปิดบัญชีออนไลน์นะครับ ก็ ผมจะแนะนำแบบไวๆเลยนะครับ เป็นการแนะนำแบบคร่าวๆ ซึ่งการเปิดโบรกเนี่ยผมต้องบอกว่ามันโคตรไวเลยครับ คือวันเดียวคุณได้เทรดเลยอะ ที่ผมทดลองเปิดอะ ไม่ถึง2ชั่วโมงครับ ถ้าใครเตรียมเอกสารพร้อมก็อาจจะไวกว่านั้นนะครับ มันแตกต่างจากโบรกอื่นเลยนะครับ บางโบรกเนี่ยผมเคยส่งเอกสารไปเพื่อที่จะเปิดพอร์ตเนี่ย เป็นเดือนยังไม่ได้เทรดเลยครับ แต่โบรกเนี่ยถือว่าไวมากไวจัดเลยครับ ขั้นตอนหลักๆก็จะมีแค่4ขั้นตอนคือลงทะเบียนเปิดบัญชีออนไลน์ ขั้นตอนที่2ก็จะเป็นการกรอกรายละเอียดข้อมูลของเรานะครับ ขั้นตอนที่3ก็จะเป็นการ วิดีโอคอลหรือ video conference หาเจ้าหน้าที่ และขั้นตอนที่4ก็จะเป็นการ รับเมลอนุมัติหลังจากที่เราทำขั้นตอนที่3อ่ะมันจะไม่เกิน10นาทีเราจะได้เมลเพื่อเข้าไปเทรดได้เลยนะครับ หลังจากที่เรากรอกใบสมัคร เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะข้ามมาที่ขั้นตอนที่3เลยนะครับ ก็ให้เราเข้าไปเช็คที่อีเมลนะครับ หลังจากนั้นก็ให้คลิก ยืนยันตัวตนผ่าน video conference ในขั้นตอนนี้ให้เราเตรียมบัตรประชาชนแค่ใบเดียวนะครับ ซึ่งในการคุยกับเจ้าหน้าที่ก็จะใช้เวลาเพียงแค่สั้นๆนะครับ แป๊บเดียว หลังจากที่เราทำขั้นตอนที่3เสร็จ ไม่เกิน10นาทีเราจะได้รหัสผ่านในการเข้ามาเทรดได้เลยนะครับ เขาจะมีอีเมลแจ้งมา2ฉบับ ซึ่งมันถือว่าเป็นอะไรที่ไวมากครับ ถ้าใครที่ เตรียมตัวมาดีหรือว่าเอกสารพร้อม ผมว่าคุณสามารถ เปิดพอร์ตได้ภายในครึ่งชั่วโมงอะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวแอป นิดนึงนะครับ เป็นแอป Finansia Hero ในหน้าแรกก็จะเป็นหน้ากราฟนะครับ Favorite นี่ผมยังไม่ได้ add เข้ามานะครับ เป็นการ add หุ้น สามารถดู most active ได้ DIY Condition Search ตรงนี้เราสามารถตั้งค่า Condition ในการสแกนหุ้นของเราได้เลยนะครับ Market ก็คือ ตลาดต่างๆนะครับ Set 50 Set 100 MAI ฮั่งเส็ง เราสามารถดูดัชนีต่างประเทศได้ด้วยนะครับ สามารถดูฟิวเจอร์ เราสามารถดู อัตราแลกเปลี่ยนสกุลเงินได้ด้วยนะครับ แค่หน้าแรกนี่ก็ โอ้โห สุดยอดแล้วครับ มีข่าวให้ด้วย ผมจะรีวิวแบบไวๆหน่อยนะครับ มีส่วนหลักๆสำคัญก็จะตรงหน้าสแกนนะครับ ตรงนี้เขาทำระบบสแกนมาเรียบร้อยเลยนะครับ ถือว่าแจ่มเลยครับ เดี๋ยวผมจะไปดูไอ้ตรงส่วนที่ผมชื่นชอบมากเลยนะครับ ในหน้าชาร์ต เราสามารถ add indicator อะไรเข้ามาได้เหมือนกับ eFinance เลยนะครับ แต่ส่วนที่ผมชอบมากก็คือเราสามารถ add volume by price เนี่ยตรงเนี้ยตรงเส้นสีเหลืองๆเนี่ย นำมาใช้งานได้เลยนะครับ ซึ่งมันเป็นแนวขวาง แบบนี้ดูง่ายมากครับ แล้วก็ ใช้ประโยชน์ในการมองแนวรับแนวต้านได้เป็นอย่างดีเลยครับ ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ ในการ add ก็มา add กดตรง Indicator เนี่ยครับ แล้วก็คลิกที่ Volume by Price สำหรับใครที่มีบัญชีของ โบรก ฟินันเซีย ไซรัส เนี่ย ก็ยังสามารถใช้ eFinance Streaming Pro หรือว่า eFin Stock Pickup eFin Trade Plus แล้วก็ข้อดีอีกอย่างคือ เขามี Auto Trade ให้ด้วยครับ เราสามารถตั้ง Auto Trade ได้ด้วย ถือว่าดีครับเยี่ยมเลย แล้วก็เป็นการเปิดโบรกที่รวดเร็วมากครับ